โยโยโย่สวัสดีครับทีมดอนฮวนนะครับวันนี้ DonjuanReturn Podcast มาถึง EP ที่ 114 นะครับแอดเป้ครับผม
ครับผม
วันนี้นะฮะ topic ของเราก็คือ หลังจากที่พี่ศึกษาศาสตร์ Attraction มา 27 ปีนะครับ
อืม
ศาสตร์การดึงดูดผู้หญิงเนี่ย พี่นะสรุปมาให้นะฮะว่า 5 สิ่งนี้คือสิ่งที่จะทำให้คุณจีบสาวได้อย่างรวดเร็วที่สุดครับผม
อือหือทางลัดเลยนะ
ติดแน่นอนนะครับผม
อืม
99.99% นะครับผม เพราะฉะนั้นต้องดูให้จบกันนะฮะ EP นี้สำคัญมากนะครับ
ใช่ใช่
โดยเฉพาะข้อสุดท้ายนะสำคัญมากๆนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้ากันใน topic ของเราวันนี้นะฮะถ้าใครนะฮะยังไม่ได้ลงในกลุ่ม Line Open Chat นะครับผม
อืม
พี่นะฮะแนะนำให้ลงอย่างยิ่งครับแอดเป้
ใช่
เพราะว่าตอนนี้นะฮะกลุ่ม Line Open Chat ของเรานะฮะมีสมาชิกประมาณ 30,000-40,000 คนแล้วนะครับผม
ใช
แล้วห่ลายๆคนเนี่ยก็สำเร็จเกี่ยวกับศาสตร์การดึงดูดผู้หญิงศาสตร์ attraction ไปมากมายนะมีคนส่งรูปแฟนสวยๆมาให้พี่นะฮะบอกว่าพี่ครับขอบคุณมากนะฮะในความรู้ในกลุ่ม Open Chat เนี่ยทำให้ผมจีบสาวติดสักทีนะครับผมและทำให้ผมได้ผู้หญิงคนที่
อืม
ชอบจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่แนะนำให้ลงอย่างยิ่งเลยนะครับอีกอย่างนึงนะครับผม
อืม
ถ้าใครนะฮะ ยังไม่ได้อ่านบทความในกลุ่ม Open Chat นะครับผม พี่นะฮะแนะนำให้อ่านบทความในกลุ่ม Open Chat ด้วยนะครับเพราะว่าจะมีบทความที่พี่เขียนไว้ประมาณเกือบ100บทความนะครับ
ครับ อืมเยอะเลย
ที่ไม่เคยเปิดเผย
ใช่
ที่ไหนมาก่อนนะครับผมอีกอย่างหนึ่งครับถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปในเว็บไซต์นะเดี๋ยวพี่จะขึ้นในเว็บไซต์ให้นะครับ ตอนนี้มีโปรลดคอร์สด้วยนะครับหลายๆคนบอกว่าพี่ครับผมอยากจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตสามารถจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้เลยนะครับในคอร์สของเรานะฮะ
อืมผ่อนได้ด้วย
ที่ พี่ขึ้นไว้ให้นะฮะผ่อนได้ด้วยนะฮะ12 เดือนนะครับ 0% 12 เดือน
โอ้โห
อ่ะโอเค
เยี่ยมจริง
คราวนี้นะฮะมาเข้าสู่ใน topic ของเราในวันนี้นะฮะแอดเป้ครับผม
ครับ
5 สิ่งนะครับที่พี่สรุปมาให้นะจากประสบการณ์ 27 ปี
อืม
นะครับที่จะทำให้คุณจีบสาวติดได้อย่างง่ายๆมากที่สุดและรวดเร็วที่สุดนะครับผมโดยเฉพาะข้อสุดท้ายนะฮะ
อืม ใช่
ต้อง
ทีเด็ดอะ
ที่เด็ดนะครับผม
ทีเด็ด ใช่
อ่ะข้อแรกเลยนะครับข้อแรกคืออะไรทราบไหมครับ แอดเป้ครับผม
อืม อ่า
ข้อแรก คืออะไรครับ
มันต้องทราบแหละแต่ว่าเป็นข้อไหนไม่รู้ผมว่าอาจจะเป็น Dark Triad หรือเปล่าฮะ
ด้านแรกเราจะเป็นข้อ3นะครับผม
อื
ข้อแรกนะฮะข้อแรกก็คือ
ม
pre-selection
เอ้า
ถ้าใครนะฮะยังไม่เข้าใจคำว่า pre-selection ในการดึงดูดผู้หญิงเนี่ยต้องทำความเข้าใจอย่างมากเลยนะครับเพราะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ pre-selection นะฮะคือ
โอ้ ใช่ อืม
SMV ข้อ 3 นั่นหมายความว่า คุณน่ะเป็นที่ต้องการของผู้หญิงหรือเปล่า
ใช่
คุณเป็นคนที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบหรือเปล่า
ใช่
ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการของผู้หญิงนะฮะเป็นที่ต้องการนะครับ แล้วผู้หญิงที่เขามองอยู่เนี่ยเห็นว่ามีสาวๆหลายคนต้องการคุณนะครับ ผู้หญิงคนที่เขามองอยู่เนี่ย
อืม
ก็จะรู้สึกดึงดูดถูกดึงดูดและชอบคุณตามไปด้วยครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรทราบไหมฮะเป้
เพราะอะไรครับ
อันมันอธิบายยังไงฮะสำหรับศาสตร์
อืม
pre-selection เนี่ยทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนี้ครับเอาบอกไว้ก่อนนะฮะ pre-selection เนี่ยเป็นสัญชาตญาณเฉพาะของผู้หญิงนะฮะ
อืม
ผู้ชายไม่เป็นนะครับผมไม่เป็น
ไม่เป็นผู้ชายไม่ได้เป็นนะ
นะสมมุติว่าแอดเป้ชอบผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผม
ครับ
แต่พี่ไม่ดึงดูดใจ พี่เฉยๆพี่ก็จะไม่ได้ถูกดึงดูดให้ชอบตามไปด้วยนะครับแต่ผู้หญิงไม่ใช่อย่างนั้นนะผู้หญิงถูกโน้มน้าวโดยความคิดเห็นของสังคมได้ง่าย
อ่า ใช่ ใช่
นะครับ pre-selection อธิบายยังไงครับแอปเป้ ทำไมมันถึงมีคำว่า
Pre-selection
pre-selection ขึ้นมานะครับทำไมครับผม
ทำไมก็คือ ผู้หญิงอ่ะบางทีเขาไม่มีเวลาไปดูหรอกว่าคนไหนเป็นคนดีไม่ดี
อืม อืม
แต่ว่าเขาอาศัยจากการที่ผู้หญิงคนอื่นเนี่ยไปชอบเขาแล้วดูว่าเขาเป็นของดีถึงมีคนไปชอบเยอะ
อืม อืม อืม
อืม
อธิบายอย่างนี้นะครับผมคืออย่างนี้ครับผม เสน่ห์ของผู้ชายอ่ะ ส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะดูออกได้ภายใน5วินาทีหรือ1นาทีนะครับสำหรับเสน่ห์ของผู้หญิงเนี่ยเด่นชัดจากภายนอกเพราะเราตัดสินผู้หญิงจากความสวยถูกไหม
อืม ใช่ใช่ ใช่
เราชอบผู้หญิงเพราะว่าเธอสวย
มองก็เห็นแล้ว
มองภายนอกปุ๊บเห็นปุ๊บรู้ปั๊บแต่ผู้ชายนะความหล่ออย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีข้ออื่นประกอบ
อืม ถูกต้อง
ผู้ชายนะต้องเป็นที่พึ่งของผู้หญิงให้ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเป็นที่พึ่งของผู้หญิงได้หรือไม่ได้เนี่ยผู้หญิงไม่สามารถที่จะรู้ ได้ภายในทันทีเพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะดูนะฮะสัญญาณจากผู้หญิงคนอื่นว่า
อืม คนอื่น
ผู้หญิงคนอื่นรู้สึกยังไงกับผู้ชายคนนี้
ชอบเราหรือเปล่าอืม
ถ้าผู้ชายคนไหนนะฮะเป็นผู้ชายที่มีผู้หญิงมาชอบเยอะก็แสดงว่าผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายที่มีคุณภาพ
ใช่
นั่นคือ pre-selection นะครับผม
ใช่ครับ
สมมุตินะฮะตัวอย่างหลายๆคนอาจจะคิดตัวอย่าง ถามว่าตัวอย่างมันยังไงฮะสมมุติว่าเราอยู่ในร้านอาหารกับเพื่อน
อืม
ผู้หญิงสวยนะฮะสองคนหัวเราะกันสนิทสนมกันนะฮะ
อ่ะ
ผู้หญิงโต๊ะข้างๆที่เขาสังเกตอยู่เนี่ย แล้วเขาสังเกตได้ว่ามีผู้หญิงในโต๊ะเนี่ยชอบคุณ
อืม
เขาก็จะสนใจคุณขึ้นมาทันทีครับผม
ใช่
นั่นคือพลังของ pre-selection นะพลังของ pre-selection นี่สุดยอดมากๆพี่บอกไปแล้วนะฮะในคอร์ส
สุดยอด
pre-selection power นะฮะบอกไปหมดแล้วนะฮะ7วิธีที่จะสร้าง pre-selection ให้คุณเป็นที่ต้องการของผู้หญิงนะ
อืม
ถ้าใครสนใจนะลงคอร์สพี่ได้เลยนะครับผมหรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับผมแอดเป้
ครับ ครับ
สมมุติว่ามีผู้หญิง มาเม้นเราแล้วกันมาเม้นเรา
เอาในโซเชียล
ในโซเชียลใน IG แล้วกันนะครับบอกว่า
ครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้อะไรอย่างเงี้ยสมมติเขามาเม้นอย่างนี้นะ
นี่ เขา อืมอืมอืม
ถึงแม้คุณจะไม่ได้ตอบอะไรกลับไปแต่ผู้หญิงที่เขาเลื่อนดู
ครับ ที่เขาเห็นเนี่ย
ที่เขาเห็นคอมเมนต์อยู่เนี่ยจะรู้สึกเป็นแง่บวกกับคุณทันที
ใช่
นี่เป็นสัญชาตญาณโดยเฉพาะของผู้หญิงนะครับผม
ใช่
เพราะว่าเสน่ห์ของผู้ชายอ่ะมันต้องตัดสินมันไม่สามารถตัดสินได้ภายในทันทีเพราะฉะนั้นผู้หญิงจะต้องดูสัญญาณรอบๆข้างว่าผู้หญิงคนอื่นๆน่ะรู้สึกยังไงกับคุณ
ใช่ อืม
นะครับ
ใช่
นั่นคือข้อหนึ่งนะครับที่จะทำให้คุณจีบผู้หญิงติดง่ายๆพี่บอกด้วยกันฮะ pre-selection ถ้าคุณมี
ข้อหนึ่ง อืม ง่าย
pre-selection สูงนะครับ
โอ้โห
คุณโอกาสที่คุณจะจีบติดนะฮะประมาณมากกว่า 90% แน่นอนนะข้อ2ครับผม
ใช่ ครับ
ข้อ2นะครับแอดเบ
ครับจัดมาเลย
ก็คือ SMV ข้อ2 มันคือคำว่า
อืม
ความเหลือเฟือ หรือว่าสิ่งที่เราพูดกันว่า
Abundant
abundant mindset
อืม
นะฮะ abundant mindset เนี่ยหมายความว่าไม่ได้หมายความว่าคุณ แค่เรื่องการจีบผู้หญิงนะแต่เป็นเรื่องของการใช้ชีวิต
ใช่ อืม
mindset ที่เห็นโอกาส
อืม
เห็นความสำเร็จ
อืม
ไม่ท้อไม่เหนื่อยเข้มแข็ง
อืม
อดทน และรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะทำอะไรก็สำเร็จไปหมด
ใช่ อืม
ถ้าคุณสามารถเป็นผู้ชายที่มี abundant mindset ได้
ครับ
ผู้หญิงจะรู้สึกว่าโชคดี ที่มีคุณอยู่ในชีวิตครับผม <laughs> แล้วนั่นถ้าผู้หญิงรู้สึกอย่างนี้นะฮะถ้าผู้หญิงรู้สึกว่าเขาโชคดีแอดเป้
<chuckles> เออ อ่าครับ
ที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะ
อ่า
คุณจีบติดไปแล้วครับผม 99%
ใช่ก้าวขาเข้าไปแล้ว
แต่ผู้ชายส่วนใหญ่ทำไงครับผู้ชายส่วนใหญ่ทำไมถึงทำไม่ได้ครับผมเพราะเขามี mindset ยังไงครับผม
พูด พูด เขาเป็น scarcity mindset
อืม
ที่ทำอะไรก็ท้อเหนื่อย
อืม
ทำอะไรก็เห็นแต่ปัญหาไม่เห็นโอกาสด้วยไม่สำเร็จเลย
อืม อืม อืม
กลายเป็นว่า เขาเป็นเขาอะทำให้ผู้หญิงอะรู้สึกว่ามีเขาแล้วจะโชคร้าย
ใช่ เพราะว่าอยู่กับพลังงานลบๆทุกวัน
ใช่
นะไม่มีใครต้องการอยู่กับคนพลังงานลบๆทุกวัน
ถูกต้อง
นะครับผม abundant mindset เนี่ย ผู้ชายก็ถูกดึงดูดจาก abundant mindset ด้วยนะ
ใช่
ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะฮะอันนี้เป็น
อืม อันนี้
สัญชาตญาณของมนุษย์โดยรวมนะฮะแต่
ครับ
pre-selection เมื่อกี้เป็นสัญชาตญาณเฉพาะ
แค่ผู้หญิง
แค่ผู้หญิงเท่านั้น
อ่า
อ่ะตัวอย่างนะ ตัวอย่างสมมุติว่าคุณมี scarcity mindset คุณคุยแต่ปัญหาชีวิต
อืม
กับผู้หญิงนะครับวันๆคุณเล่าแต่ปัญหาให้ผู้หญิงฟังว่าอย่างงู้นมันยากอย่างนี้มันยากผู้หญิงจะเห็นว่าคุณมี mindset ที่ขาดแคลนทันที
อืม
และเขาจะไม่ถูกดึงดูดแล้วมันจะผลักดันผู้หญิงออกจากชีวิตคุณด้วยซ้ำนะฮะมันเป็นแง่ลบนะครับผม
ผลักออกไปด้วย อืม อืม
เพราะอะไรทราบไหมฮะทำไมผู้หญิงถึงต้องมีสัญชาตญาณแบบนี้เข้าใจไหมฮะ
อืม
เพราะว่านะฮะสัญชาตญาณผู้หญิงคือ hypergamy ผู้หญิงเอาคนที่เหนือกว่าถูกไหม
ใช่
เอาคนที่เก่งกว่า รวยกว่าสถานะสูงกว่า
ครับ อืม
IQ ดีกว่า EQ ดีกว่า แข็งแรงกว่า หน้าตาดีกว่า ทุกสิ่งที่กว่า
ใช่
และเป็นสิ่งที่ดีเนี่ย ผู้หญิงจะจับคู่กับคนนั้น
อืม
โดยเฉพาะผู้หญิงสวยๆนะ ยิ่งผู้หญิงสวยยิ่งมีสัญชาตญาณ hypergamy ที่สูง
สูงมาก ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปโดยรวมจากสัญชาตญาณ hypergamy เนี่ยได้ว่าผู้หญิงต้องการคนที่เป็นที่พึ่งให้ได้
อ่า
แต่ถ้าคุณมี scarcity mindset มันจะเป็นที่พึ่งให้ผู้หญิงไม่ได้
อืม ใช่เลย ไม่ได้แน่นอนใช่
ถูกต้องไหมฮะเป้ คนที่เป็น mindset เนี่ยเป็นที่พึ่งให้ตัวเองยังไม่ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมี scarcity mindset นะคุณต้องเปลี่ยน mindset ตรงนี้ด่วน
ใช่
เพราะว่าคุณจะไม่ดึงดูดผู้หญิงอย่างแรง
อืม
ถ้าคุณมี scarcity mindset
ใช่ครับ
นั่นคือข้อ2นะฮะ abundant mindset สำคัญมาก
สำคัญมาก
ถ้าผู้หญิงรู้สึกนะ พี่บอกได้เลยนะ ข้อนี้ powerful มากๆ
ใช่
มีพลังสูงมาก
ใช่
ถ้าผู้หญิงรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วโชคดี คุณเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ง่ายไปหมด
อืม อืม
ทำอะไรก็ไม่เหนื่อย ไม่บ่นไม่ท้อเล็งเห็นโอกาสไปหมด
อ่า
คุณจีบติดไปแล้ว 99% ครับผมเพราะมันจะมีผู้ชายไม่กี่คนที่สามารถทำแบบนี้ได้
ถูก ใช่
นะครับผม
น้อยมาก
อ่ะ ข้อ3ครับผม ข้อ3เป็นศาสตร์ด้านมืด
<laughs> ที่ว่าไปใช่ไหม
ข้อ3เป็นศาสตร์ด้านมืดนะฮะ
อ่า
<laughs> ก็คือ อันนี้พี่ไม่ค่อยอยากที่จะพูดเท่าไหร่แต่ต้องพูดเพราะว่ามันเป็นความจริง
อ่า ใช่
มันคือการเป็น Dark Triad ครับผม
อืม
Dark Triad เนี่ยมันคือความเลวความชั่ว3ประการ
ครับ
นะหนึ่งก็คือ Narcissist นะ
อืม
สองคือ Machiavellian 3คือ Psychopath
อืม
Narcissist อธิบายอย่างนี้นะฮะก็คือคน ที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นศูนย์กลาง
จักรวาลนะ
จักรวาล ทุกคนต้องมาสนใจฉันเห็นแก่ตัว
อืม อืม
นะครับมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรโลกหมุนรอบตัวฉันอยู่เสมอ
รอบตัวเขา ใช่ครับ
นะครับ ส่วน Machiavellian นะฮะ Dark Triad อย่างที่สองนะก็คือคนที่ สามารถที่จะทำทุกอย่างได้เพื่อความสำเร็จในชีวิต
อ่า
ไม่สนศีลธรรม คือจะโกงใครก็ได้เพื่อให้ตัวเองสำเร็จ
อ่า
จะทำเลวอะไรก็ได้เพื่อให้ตัวเองไปสู่เป้าหมาย
อืม
นั่นคือ Machiavellian
อืม
ส่วน Psychopath นะฮะก็คือคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นต่ำเช่นเห็นคนที่ตกทุกข์ได้ยากยังไม่รู้สึกอะไร
อืม ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่เกี่ยวกับฉัน
อืม
อะไรแบบนี้นะฮะ Dark Triad เนี่ย แหมไม่น่าเชื่อนะฮะ
ไม่น่าเชื่อเลยใช่ป่ะ
มันสามารถดึงดูดผู้หญิงได้อย่างดีมากเลยครับ
ครับ
เขาเคยมีการทดลองเลยนะฮะแอดเป้
ใช่
เคยมีการทดลองนะเอาผู้หญิงมาเป็นร้อยเป็นพันคนเลยนะฮะ
อืม
ให้เลือกผู้ชายคนที่เป็น Dark Triad กับผู้ชายปกติคนดีธรรมดา
อืม
คือคุณสมบัติอื่นๆเนี่ยเท่ากันความหล่อเท่ากันความรวยสถานะอะไรทุกอย่างเท่ากัน
อ่า
ข้อแตกต่างก็คือคนหนึ่งเป็น Dark Triad อีกคนหนึ่งเป็นผู้ชายธรรมดาดีๆธรรมดา
อัน นี้วัดแบบเสมอภาคเลยนะ
เสมอภาคมาก
อืม
ผู้หญิงนะฮะส่วนใหญ่ให้คะแนนคนที่เป็น Dark Triad มากกว่าครับผม
<chuckles> หลายคนถามหาความยุติธรรม <chuckles>
โลกไม่สนศีลธรรมนะฮะเพราะว่าอะไรทราบไหมฮะเพราะว่าคนที่เป็น Dark Triad นะครับ
อืม
เขาแสดงความเข้มแข็งความ dominance
อืม
ความที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าคนอื่นครับผม
อืม
อย่างที่ดร.จอร์แดน ปีเตอร์สันเคยบอก
ครับ
แอดเป้นะฮะดร.
ใช่
จอร์แดน ปีเตอร์สันเนี่ยเป็น psychologist ชื่อดังเลยนะฮะเขาเคยบอกไว้นะฮะว่า
เก่งมาก
Dark Triad เนี่ย แสดงออกถึงความมั่นใจและความเข้มแข็ง
อืม
เพราะฉะนั้นผู้หญิงสาวๆ ที่ ยังไม่ได้มีประสบการณ์ชีวิตที่จะเรียนรู้มากพอว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีที่ยังแยกแยะไม่ได้เนี่ย
อืม ครับ
เขาจะมองว่าคนที่เป็น Dark Triad คือคนเข้มแข็งและมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตสูง
อืม
เพราะว่า Dark Triad คิดดูนะมันทำอะไรก็ได้เพื่อความสำเร็จในชีวิต
ใช่
มันทำทุกวิธีทาง
อืม
นะฮะเพราะนั้นผู้หญิงนะที่ยังอายุน้อยๆอยู่ยังอ่อนประสบการณ์เนี่ยจะดูไม่ออกระหว่างความเลวกับความเข้มแข็งจะแยกแยะไม่ออก
อืม อืม
จะตีว่าความเลวความชั่วเป็นความเข้มแข็งที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต
อืม
นั่นคือสิ่งที่ดร.จอร์แดน ปีเตอร์สันบอกไว้นะฮะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งนะฮะเป้
ครับ
Dark Triad เนี่ยจะวางตัวอยู่เหนือผู้หญิงด้วย เพราะว่าฉันดีฉันเจ๋งเนี่ยคนที่เป็น
ใช่
narcissist อ่ะฉันดีฉันเจ๋ง
อืม
ฉันดีเลิศกว่าคนอื่น
อืม
เพราะนั้นจะวางตัวอยู่เหนือกว่าผู้หญิง
เสมอ
เสมอ
ครับ
ในขณะที่ nice guy หรือผู้ชายแสนดีเนี่ยจะวางตัวต่ำกว่า
ต่ำกว่าผู้หญิง
ผู้หญิงเสมอ แต่บังเอิญนะฮะ
ครับ
นั่นทำให้ Dark Triad ไปเติมเต็มสัญชาตญาณ hypergamy ของผู้หญิงดีพอดีพอดีในการวางตัวสูงกว่า
อืม
เพราะว่า Dark Triad มันวางตัวว่าตัวเองสามารถเป็นที่พึ่งได้
อ่า
ผู้หญิงจะต้องไล่ตามเขา
ครับ
ผู้หญิงจะต้องอยู่ต่ำกว่าเขาเพราะฉะนั้นเขาสามารถเป็นที่พึ่งให้ผู้หญิงได้
อืม
นั่นคือมันไปเติมเต็มสัญชาตญาณ
พอดีเลยอ่ะ
hypergamy ผู้หญิงพอดีพอดี
อืม
นะฮะ พูดง่ายๆนะฮะผู้หญิงถูกดึงดูดเพราะว่าเข้าใจผิดคิดว่าความ arrogance
อืม
ความเย่อหยิ่ง ทะนงตนความ เขาเรียกว่าอะไร
อ่า
selfish
อ่าเห็นแก่ตัวอะ
เห็นแก่ตัวนะฮะคือความเข้มแข็งเป็นที่พึ่งได้นั่นคือใจความหลักของ
อ่า
Dark Triad แต่ว่าเราสามารถเข้มแข็งได้โดยที่ไม่ต้องเป็นคนเลวถูกไหม
อืม ใช่ถูก
แล้วเราสามารถที่จะเป็นได้นะฮะเพราะฉะนั้นพี่แนะนำให้ทุกคนสามารถเป็นคนที่เข้มแข็งได้โดยที่ไม่ต้องเป็น Dark Triad
อืม
นะนั่นคือข้อ3 นะครับผมข้อ4ครับผม
ใช่
ข้อ4นะฮะหลายๆคนนะฮะแอดเป้
ครับหลายคนยังไงฮะ
บอกว่า แค่หล่อแค่รวย
อ่าฮะ
แค่หล่อกับแค่รวยเนี่ย ก็สามารถจีบผู้หญิงติดได้แล้ว
อืม
มันไม่จำเป็นที่จะต้องมีคุณสมบัติข้ออื่นหรอกหลายคนเขาสรุปอย่างนี้เลยนะฮะแต่พี่บอกได้เลยนะฮะถ้าแค่หล่อกับแค่รวยนะครับผม
อืม อืม ครับ
แล้วคุณไม่มีการแสดงออกที่มีเสน่ห์
ใช่
คือคุณไม่ได้รู้ว่าสิ่งไหนที่ทำแล้วมันจะมีเสน่ห์หรือไม่มีเสน่ห์ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่าเกม
อืม
พูดง่ายๆว่าถ้าคุณไม่มีเกมเนี่ยการแสดงออกที่มีเสน่ห์ต่อผู้หญิงเนี่ย
ใช่ อืม
ถึงแม้คุณจะหล่อจะรวยก็จะ สาวจะติดในช่วงระยะสั้นเท่านั้น
ช่วงแรก
ช่วงแรก
อืม
แต่ในช่วงระยะกลางระยะยาวเนี่ย ผู้หญิงจะเปลี่ยนใจ
ใช่
ทันทีเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องมีนะคืออะไร ทราบไหมครับ แอดเบครับ
ตึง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  อืมมันคืออะไรนะไอตุน
มันคือ perfect game ครับผม
<laughs>
perfect game เนี่ยเป็นหลักสูตรที่ทางเรานะคิดขึ้นมาเอง
คิดขึ้นมาเอง
นะฮะไม่สามารถหาได้ที่ไหนในโลก
ใช่
นะฮะไม่ไป Google อะไรหรือไป search ช่อง YouTube ก็ไม่เจอนะฮะเป็นหลักสูตรของ
ครับ
DonjuanReturn เท่านั้นเป็นประสบการณ์
ถูกต้อง
27 ปีของพี่ที่พี่สรุปมาว่าการแสดงออกที่มีเสน่ห์ต่อผู้หญิง 9 step เนี่ย เป็นยังไง
อืม
นะฮะ step ที่1อ่ะพี่intro นิดนึงนะ teaser นิดนึงนะฮะ
อืม step หนึ่ง
step ที่1เนี่ยคุณจะต้องทำให้ผู้หญิงไม่ยี้คุณก่อน
ไม่อีก
เพราะว่าผู้หญิงสวยๆที่มี
ก่อน
hypergamy สูงๆเป็น hypergamy
มาก
มากๆเนี่ย เขาจะรู้สึกยี้รู้สึก ick ภาษาอังกฤษเรียกว่า ick
ใช่
ick กับ ผู้ชายได้ง่ายมาก
ง่ายมาก
นะฮะผู้ชายทำอะไรนิดอะไรหน่อยที่ไม่เข้าท่าก็จะ ick แล้ว
ใช่
และนั่นทำให้ ผู้ชาย 90% เนี่ยจีบไม่ติดเพราะว่าไม่ผ่าน step 1
ก็ตกแต่ step หนึ่งเลย
ตกตั้งแต่ step 1 step 2เนี่ยเติมเต็มสัญชาตญาณผู้หญิงด้วย
อ่า
hypergamy ด้วย
อ่า
SMV ทั้ง 8 ข้อ ซึ่งพี่บอกไปแล้วนะฮะในคอร์ส SMV Secret
ครับ
นะครับส่วน step 3 ของ Perfect Game นะฟังดีๆนะฮะ
อืม
step 3 Perfect Game นี่คือความลับจักรวาล
ใช่
ที่ผู้ชายพี่รับประกันได้ผู้ชายทั่วไปในสังคม
ไม่รู้เลย
90% ไม่เข้าใจ
ใช่
step 3เนี่ยคุณจะต้องทำให้ผู้หญิงที่สวยระดับนางฟ้าคนที่คุณจะจีบเนี่ย รู้สึกว่าคุณ ไม่เจ้าชู้ ด้วยการที่คุณไม่ได้ตกหลุมรักผู้หญิงง่ายหรือว่าคุณเฉยๆกับความสวยของผู้หญิง
อืม ใช่
ไม่ได้เจอผู้หญิงสวยก็ตื่นตระหนกลอกแรกแล้วก็ทำตัวแบบว่า
อืมตาเยิ้มอะไรไม่ อืม
เพื่อให้อะไรไหมฮะการที่คุณเฉยๆความสวยของผู้หญิงเนี่ย
อืม
เพื่อให้มันเกิด2อย่างครับผม
ครับ
1ก็คือ ถ้าผู้ชายคนไหนตกหลุมรักผู้หญิงง่ายด้วยความสวย
อืม
แค่เจอผู้หญิงสวยๆก็ตกหลุมรักแล้ว
อ่ะฮะ
ผู้หญิงจะรู้สึกว่าผู้ชายคนนั้นเจ้าชู้ครับผม
ใช่
เพราะว่าถ้าเธอตกหลุมรักฉันง่ายทั้งๆที่ ฉันยังไม่ได้ทำอะไร
ไม่ทำอะไรเลย
เลยฉันอยู่เฉยๆ
อืม
ก็แสดงว่าเธอก็เป็นแบบนี้กับผู้หญิงสวยคนอื่นเหมือนกัน
คนอื่นสวยมาก็ชอบอีกอะสิ
ก็คนอื่นสวยก็ชอบอีกเพราะฉะนั้นเธอเป็นคนเจ้าชู้
อ่าเจ้าชู้อะสิ
ผู้ชายที่ตกหลุมรักผู้หญิงง่ายจากความสวย
อืม
ผู้หญิงสวยๆนะจะเห็นว่าเป็นคนเจ้าชู้
ครับ
ครับอย่างที่สองนะฮะมันทำให้เขาไม่มี pre-selection
ถูกต้อง
เพราะว่า ถ้าผู้ชายที่คุณค่าต่ำ ที่ไม่มีผู้หญิงคนไหนมาชอบเลยเนี่ย
อ่า
เวลาเห็นความสวยผู้หญิงอ่ะจะตื่นตะลึง
อืม
จะอึ้ง
อืม
อึ้งกิมกี่
เออโลกหยุดหมุนแป๊บหนึ่ง
นะ โลกหยุดหมุนนะฮะเวลาหยุดในทันใด
<laughs> นั่นแหละ
และจะมี มาเขาเรียกว่า body language ภาษากายต่างๆที่แสดงออกมา
มันจะออกมาใช่มันจะออกมาหมด
ว่า needy นะฮะว่าต้องการที่จะ
อืม
อยากให้ผู้หญิงสวยเนี่ยมาชอบเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นฮะคุณไม่คุ้นเคยกับความสวย
อืม
แสดงว่าคุณเป็นผู้ชายคุณค่าต่ำแต่ผู้ชายที่มีผู้หญิงสวยมาชอบอยู่บ่อยๆที่มี
อืม
pre-selection อ่ะเวลาเจอผู้หญิงสวยเขาก็เฉยๆครับผม
ก็เฉย
เพราะเขารู้สึกธรรมดาแล้วในการเจอผู้หญิงสวย
ๆใช่
มันจะเกิด2มุมนะ
ครับ
step 3 perfect game นะ
หนึ่งก็จะเจ้าชู้
1ไม่เจ้าชู้2ทำให้คุณมี pre-selection
อืม
และนั่นคือ perfect game นะครับผมจริงๆมันมีอีกเยอะแยะมากมาย
ใช่
9 step นะฮะที่พี่บอกไปใน perfect game ประมาณน่าจะ
9สเต็ ป
6-7 ชั่วโมง
อืม
นะบอกกันละเอียดยิบ เพื่อแค่ step 3 step 4เนี่ยก็มีตัวอย่างประมาณ50กว่าตัวอย่างแล้ว
ใช่เรียกว่า
นะครับ
ไม่พ้นจากนี้แน่นอน
ใช่ครับและถ้าคุณสามารถรู้ perfect game ได้ทั้งหมดนะ
โอ้โห
คุณ
ไม่มีคู่แข่งนะ
จะชนะ ผู้ชาย 99% แล้ว
ใช่แล้ว
นะครับผมอ่ะนั่นคือ
อืม
perfect game นะครับผม
สูตรโกง
ข้อ 5 ครับผม ข้อสุดท้ายนะก็คือ looks max ครับผม
อืม
looks max เนี่ยเป็นการดึงดูดผู้หญิงระยะสั้น
ระยะสั้น
คือการทำตัวให้หล่อที่สุด
ครับ
แค่คุณนะฮะแต่งตัวดีนะฮะ look max เนี่ยมีอยู่3เสาหลักที่สำคัญ
อืม
คือ
อ่า
หน้าหุ่นดี
หุ่นดี
หน้าใส
แต่งตัวเนี้ยบ
แต่งตัวดี
อืม
นะครับผมถ้าคุณมีแค่สมมุติคุณมี2ใน 3ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะให้ผ่าน
ก็โอเคแล้ว ก็โอเคแล้ว
แล้วคุณก็จะชนะผู้ชายอีก 90% ครับผม
อืม
ว่าผู้ชายอีก 90% เนี่ยไม่ look max
ไม่ลุกแม็กเลยแน่นอน
นึกออกไหมเพราะว่าผู้ชายอีก 90% ไม่ได้ใส่ใจตรงจุดนี้ นะฮะ
เรามองรอบๆก็ได้เราไปไหนอะไม่มีใครลุกแม็กหรอก น้อย
เชื่อไหมฮะว่า look max เนี่ยมันสำคัญมาก
สำคัญมาก
ขนาดที่ว่า แอดเป้นะฮะมีผู้หญิงมาขอ contact อยู่เป็นประจำจากการ look max เท่านั้นแอดเป้ยืนอยู่เฉยๆครับผม <laughs>
อืม อืม แต่ก่อนอะผมไม่แต่งตัวมันไม่เกิดขึ้นนะ
ใช่ไหม
ใช่
หลังจากที่แอดเป้มา look max พี่มา
มาลุกแม็กเนี่ย
look max นะฮะ ผู้หญิงเข้ามาชมแอดเป้นะฮะผู้หญิงเข้ามาขอ contact แอดเป้เองนะครับ
อืม
มันเป็นเพราะ look max ครับเพราะแต่ก่อนเราไม่ได้รู้สิ่งเหล่านี้
แต่ก่อนเราก็คิดว่ามันก็ไม่ได้สำคัญหรอกภายนอกอ่ะเออชอบไปภายในใช่ไหม
นะ ใช่ เราอยากให้ผู้หญิงชอบเราที่จิตใจ
อืม
แต่การแต่งตัวหรือว่า first impression เนี่ยมันวัดกันที่ภายนอกทั้งหมด
ทั้งหมด
นะครับ
ใช่
แต่ว่ามันมีจุดนิดหนึ่งนะการที่เราหล่อ look max เนี่ยมันจะได้ผู้หญิงในระยะสั้นสาวจะติดในระยะสั้น
สั้น อืม
คือติดในช่วงเริ่มต้นนะฮะแต่ว่าถ้าไม่มี SME ข้ออื่นๆนะถ้าพึ่งพาไม่ได้ ถ้าไม่เป็นผู้นำที่ด
อืมี
ถ้าแบบว่ามี scarcity ความขาดแคลนมา
อืม ถ้าขาดอย่างอื่นไปเนี่ย
ขาดอย่างอื่นไปผู้หญิงก็ไปอยู่ดีนะครับผมเพราะนั้นคุณ
อืม ไปอยู่ดี
ต้องมีทั้งหมด
ต้องมีทั้งหมด
นะครับทั้งอาวุธสั้นอาวุธยาวนะครับแต่ look max เนี่ยพี่แนะนำให้ทุกคนพัฒนา
ใช่ ต้องทำ
ขึ้นมาเพราะมันทำง่ายและเร็วที่สุด
อืม อืม
เราสามารถแต่งตัวดีได้พรุ่งนี้เลย
อีก10 นาทีนี้เลยยังได้เลยก็แค่ไปเปลี่ยนชุดเอง
ถูกไหม
อืม
อ่ะ และนั่นนะฮะก็คือ5ข้อแต่เดี๋ยวแถมให้อีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งเนี่ย ที่เป็นข้อ6เนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน นะฮะ
อืม
ก็คือ status ครับผมอำนาจและสถานะพูดง่ายๆว่า ทุกข้อนะฮะ ตั้งแต่ข้อ1มาถึงข้อ6เนี่ย
อืม
มันคือการที่เราสามารถเป็นที่พึ่งให้ผู้หญิงได้
อ่า
สัญชาตญาณ hypergamy ของผู้หญิงนะสรุปได้ง่ายๆภายใน1ประโยคว่าผู้หญิงต้องการผู้ชายคนที่เธอสามารถพึ่งพาได้
อืม
คนผู้ชายคนที่เป็นที่พึ่งให้ผู้หญิงได้เท่านั้นครับผม
ครับ
ถ้าคุณมีสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า คุณเป็นที่พึ่งให้เธอได้เนี่ย
อืม
ผู้หญิงจะชอบคุณไม่ว่าจะเป็น ข้อ abundant mindset ไม่ว่าจะเป็นข้อ dark triad ก็เป็นที่พึ่งให้ผู้หญิงได้
ได้
ไม่ว่าจะเป็นข้อ perfect game การแสดงออกอย่างมีเสน่ห์ก็สามารถทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเราเป็นที่พึ่งให้ผู้หญิงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้ออำนาจสถานะเพราะนั้นนะฮะสัญชาตญาณ
ใช่
hypergamy ผู้หญิงนะสามารถสรุปได้สั้นๆว่าคุณเป็นที่พึ่งให้ผู้หญิงได้ไหม
อืม
ถ้าคุณเป็นที่พึ่งให้ผู้หญิงได้ <laughs> ผู้หญิงก็จะตกหลุมรักคุณได้ง่ายๆครับผม
ง่าย
สรุปได้แค่นี้นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะฮะแอดเป้สำหรับ
ครับ
EP นี้
อืม
EP 114 นะครับส่วนถ้าใครมาถึงจุดนี้นะฮะยังไม่ได้ลงในกลุ่ม Open Chat นะ
อืม
พี่นะฮะแนะนำให้รีบลงเลยนะครับผม
ไม่ฟังจบต้องลงแล้ว
ต้องลงเลยนะฮะเพราะว่ากลุ่มเราเนี่ยตอนนี้เป็น
อืม
community ที่ใหญ่มากและมีคนคอยตอบคำถามเกี่ยวกับศาสตร์ Attraction
ใช่
มากมายนะฮะมีทั้งบทความมีทั้งคนคุยกันคอยตอบคำถามเยอะแยะมากมาย
อืม อืม
ถ้าสงสัยเรื่องไหนนะเดี๋ยวพี่กับแอดเป้แอดโต
พวกเราก็ตอบด้วย
ก็จะเข้าไปตอบด้วย
อืม
นะครับผมอันนี้เป็นความรู้ที่ให้ฟรีๆนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าใครสนใจเนี่ย สามารถลงได้เลยนะแนะนำให้ลงเลยนะครับผม
ครับ
อ่ะประมาณนี้นะฮะแอดเป้สำหรับ EP 114 นะฮะ
ครับสุดยอดมาก
อย่าลืมนะครับ จงเป็นผู้ชายที่ดีนะครับแต่ว่าอย่าเป็น
Nice guy
แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ